บรือบรือ <laughs> กูหิวน้ำจังเลยเนี่ยมึงเอาน้ำให้กูเด็กหน่อยเถอะเอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants versus. Zombies ภาคหนึ่งนะฮะนี่นะครับมันหิวน้ำอยู่เลยครับผมเรามารดน้ำให้กับดอกดอกสร้างเงินก่อนนะผมดอดวะ <laughs> นะครับดอกสร้างเงินนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมนี่ปลูกก่อนนะครับโอ้หิวอีกแล้วเหรอรดไปก่อนเลยครับโอเคอีกหนึ่งต้นนะครับ รดไปโอเคและในวันนี้นะฮะเราก็จะไปลุยในมินิเกมกันอีกครั้งนะฮะไปดูกันซินะครับว่ามีด่านอะไรน่าสนใจกันบ้างอ๋อ it's raining seed นะฮะอันนี้นะครับเราก็จะไปสู้กับพวกซอมบี้ในสายฝนนะครับผมโอเคลุยกันเลยอย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำนะฮะโอ้ ฝนก็ตกจริงๆด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เฮ้ยไฟไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับโอ้ไฟมันจะเปิดได้นิดนึงนะครับ เฮ้ยแล้วมึงมึงมึงมาทีละอันเลยเหรอวะ แบบนี้ก็ชิบหายสิครับเนี่ยเราก็ต้องรอไปก่อนนะครับโอ้มีเทานัดมาด้วยนะครับเทานัดวางไว้ด้านหน้าเลย โอ้โหมีด้วยกันทั้งหมดสี่เวฟนะครับ ชิบหายแล้ว <laughs> เหนื่อยแน่เลยกู เออมาตรงไหนวะเนี่ย มันมาช่องไหนครับเนี่ย โอ้ต้องเดาเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เลยปึ๊บ โอ้ระเบิดไปแล้วด้านหน้า ไปหาไหมวะ ไหนวะอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคครับเห็นด้านบนแล้วหนึ่งนะครับมาเลยด้านบนมาแล้วหนึ่งนะครับแม่งแดกเทานัดไปก่อนนี่ วางตรงนี้ไปเลยครับยิงไปเลยพูดปาดพูดปาดไปดีมาก รีปรีเลยครับรีปรีมาตรงนี้จัดไปก่อนเลยเออรีปรีไปแล้วหนึ่งนะครับ เฮ้ยบัวมาก่อนเลยนะครับ ผมมันลงทีละอันแบบนี้เลยเหรอ ช้ามากก็ชิบหายสิครับเนี่ย นี่ครับเราเห็นไอ้ซอมบี้แล้วนะครับมันมาตรงนี้นะ โอ้เดินมา มันแดกไฟกูแน่เลย เออโดนแล้วนะครับนี่กันไว้ก่อนเลยนะครับ เอ้ยไอ้นี้วางไว้ตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยตรงนี้ก่อนนะครับ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปึ๊บอ่าอันนี้ยิงไฟไปเลย พ่นไฟไปด้วยปุ๊บนี่ เออเพิ่มพลังไปนะครับ เออตัวยิงมาแล้วสองช่องนะครับ สองช่องเหรอด้านล่างอีกสักช่องก็แล้วกันนะครับยังไม่มีตัวในน้ำเลยนะครับวางไว้ก่อน เอ่อน้องงาบน้องงาบไว้ตรงไหนดี น้องงาบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ บอกเลยครับผมภาคแรกมันก็จะเนิบเนิบไปนิดๆนะ เว็บแรกมาหรือยังครับเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับ เอ้ยตรงนี้ก่อนตรงไหนวะเนี่ยโอเคตรงนี้ก่อนนะครับ ในน้ำก็นี่น้องฟรีมาแล้ว วางให้ครบทุกช่องก่อนนะครับโอ้บักแตงจีนมานะครับตรงนี้เลยแตงจีนมาก็บันเทิงสิครับโอ้ได้ตังค์มาด้วย ได้ตังค์มาด้วยดีๆ เอ่อตรงนี้เลยปึ๊บอ๋อนี่ไงเปิดแล้วนะครับไอ้ขี่เป็ดมาแล้ว ไอ้ขี่เป็ดมาแล้วด้วย เออวางไว้แล้วนะครับในน้ำมาแล้วสองนะครับเฮ้ยพอได้เว้ยถ้าด้านล่างมาแบบนี้นี่ระเบิดนิวเคลียร์ไปเลยตุ้มอ้านิวเคลียร์สุดยอดอันนี้ไว้อีกหนึ่งนะผมพูดไปเออช่วยกันยิงเร็วโอ้อยากกินไฟกูอยากกินไฟเออน้องไฟกูโดนแล้วอ่ะ ไม่น่ารักเลยนี่พวกมึงเนี่ยและแล้วเวฟแรกก็มาถึงแล้วนะครับท่านนี่สามหัวเราก็ไว้ในน้ำไว้เลยนะครับ น้องฟรีก็ไว้ในน้ำอีกสักหนึ่งนะผม เออมาเลยมาเลยพวกมึงกูพร้อมนะเว้ยวับมาร์กันไป เออไอตัวนี้ไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับโอเคตั้งเอาไว้ก่อน ด้านบนครับเนี่ยด้านบนรู้สึกว่าจะอ่อนแออยู่นะ เอ้ยด้านบนก็ทิ่มตีนไปก่อนนะผม เออในเมื่ออ่อนแอเราก็ทิ่มตีนมันไปโอเค วางไว้ตรงนี้เลยอ่า แหวะไปแล้วนะครับ สลับกันไปดีมาก เออไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเออเห็นไหม เห็นหมดแล้วนะครับเราต้องวางไว้หลังเผานัดนะครับเมื่อกี้กูวางไว้ด้านหน้าโทษทีผิดซอยนิดหนึ่ง อ่าอันนี้พัดไปเลยครับผมปูด แล้วเราก็จะได้เห็นทั้งข้างหน้าทั้งหมดเลยนะฮะ อ่าอันไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้ก็แล้วกันครับผมอ่าเพิ่มไฟไปอีกสักหนึ่งนะครับเพื่อความแรง พูดมาก เอ้ยอันนี้ได้ตังค์มาด้วยนี่เออคว้างไปเลยเร็วคว้างไปอีกทีตายห่วงไปแล้วนะครับดีมาก อันนี้ไว้ด้านหน้าเลยนะครับ จืบจับจืบจับใหม่เรื่อยๆเลยสิครับโอ้โหไอไอเมฆกลับมาอีกแล้วนะครับหมอก มันคือหมอกมรณะนั่นเองนะครับภาคนี้นะเพื่อนๆเม้นว่านะผมมันง่ายเกินใช่ไหม <laughs> มันเนิบๆได้นะภาคนี้เนี่ยไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ เล่นเพื่อความสนุกเอามันพอได้อยู่นะเออยิงเข้าไปโอ้ เดี๋ยว ชิบหายแล้วมันมาเอาของเราไปนะครับ เออเออ เอาไว้ตายเอาไว้ตายยิงเอาไว้ตายมันเอาบัวไปแล้วโอเคบัวบัวไปแล้วก็บัวมาในทันทีนะครับเฮ้ยตรงกลางว่ะเฮ้ยตรงกลางมาแล้วนะครับเผานัด เผานัดไว้ก่อน เผานัดยังไม่มา โอเควางไว้ก่อนเลยในน้ำนะครับในน้ำเราต้องป้องกันไว้ดีนะครับสู้ๆเขาสู้ๆเขา เว็บที่สามมาเว็บที่สองไม่ใช่สามสองก่อนอย่าเพิ่งสาม อ่าตรงนี้ก็แล้วกันครับ มาครับเลปรีมาแล้วนะผมไอ้ตาลีบันก็มาเหรอ ตาลีบันมาตรงนั้นใช่ปะไปเลยครับลีปรีตูมนี่แน่ทีเดียวจอดครับผมลีปรีเอ้ยยิงกันไป ไอ้นักกีฬามาแล้วเออดีมาก สู้เขาสู้เขา เร็วดูดหัวมันมาก่อนนะครับ ต้องดูดหัวมันมาอย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นเราสู้ไม่ไหวแน่เลย ไปครับไปเออว่าป้าไปดีมากดูหัวมาดีมาก เออต้องแบบนี้สิต้องแบบนี้สิยิงครับเรียบร้อยไปแล้วตายห่าไปแล้วนะครับไอตัวใหญ่ มาเลยครับนิวเคลียร์ไปซะ ตูมนี่ ไง ไหนวะได้ยินเสียงดนตรีโอ้มึงมาด้านล่างเลยชิบหาย เร็วเออเออดีมากครับดีว่ามันโดดมันดูดไม่ใช่โดด ดูดไอ้นู้นมาได้นะครับโอ้ด้านบนมาอีกแล้ว เร็วดูดมาดูดมาเออตายหาไปก่อนนะครับดีมาก มาอีกเร็วมาอีกเร็วนะครับ เร็วๆหล่นๆมาเร็วๆเถอะโอเคอันนี้ไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ช่วยกันยิงไปก่อน มาอีกแล้วนะครับผมสองพูดไว้ด้านบนเลยนี่ สองพูดไปซะน้องเห็ดฟรีนี่ออกก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ด้านบนด้านบนไม่นะ อย่าเอากูไปนะโอ้โหเอาไปเลยสองตัวชิบหาย โอ้บันไลจริงๆเลยพวกมึงนี้ ตรงไหนดีวะเนี่ยอันนี้ไว้ต้องด้านหน้าสักนิดนะครับนี่ ช่วยยิงกันไปตรงนี้นะครับ เออด้านบนก็สองพูดไปอีกสักทีนะครับเออช่วยกันยิงตุ้มนี้ดีมาก บักแตงบอกเลยว่ารุนแรงเหลือเกินนะครับสู้เขาสู้เขา สู้เขาเอาชัยชนะ เปิ๊บมาครับไอ้นี้ก็ป้องกันไว้อีกสักหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยไอหัวเหล็กมาเหรอได้ยินหัวเหล็กนะครับ หัวเหล็กมันมาตรงไหนวะเนี่ย เออดูดมาก่อนดีมาก พูดพลาดไปเออพอเอาหัวเหล็กออกนะบอกเลย สุดจัดนี่ไว้ก่อนนะครับ เว็บที่สามก็มาแล้วนะครับตอนนี้ มามาในพวกเมืองหยุดสาย วางตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้เลยนะครับห้าสี่สามสอง action ไปแล้วนะครับหนึ่งตัวโอเควางไว้เลย พูดพลาดไปนะครับอ่าบักแตงก็วางไว้ตรงกลางนะครับผมนี่ ในน้ำต้องสู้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 นะครับในน้ำต้องสู้สู้ เฮ้ย wave สามนี่น่าจะผ่านพอได้อยู่นะครับนะ เออ ทิมตีนก็ไว้ด้านหน้าก็แล้วกันนะครับนี่ ป๊าป๊าทิมไปเลย เออ อันนี้ไอไอตัวถือประตูมาแล้วด้วยเหรอ มึงต้องโดนตืบอ่ะต้องโดนตืบไปก่อนเอาตายหาไปแล้ว ตายหาแล้วหรือทำไมตายเร็วจังเลยเนี่ยมาแล้วครับวิ่งมาอีกแล้วนะครับผมไอ้นักกีฬา ไอ้นักกีฬานี่เรียบร้อยโดนตืบไปแล้วนะครับช่วยกันยิงโอ้โหเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ทีมงานของเราเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับนี่สองพูดไป พูดปาดพูดปาดไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเริ่มมันขึ้นเว้ยแบบนี้สิพี่ชอบนะครับมาแล้วนะครับไอตัวไอตัวนี้มาแล้วนะครับ ไอตัวเขาเรียกอะไรเนี่ยกล่องดนตรีเหรอครับเออ ตายหาไปแล้วเดี๋ยววะ เร็วช่วยกันยิงช่วยกันยิงเออยิงไปย้ายมันระเบิดเออดีมาก ดีมากครับผมอย่าให้มันระเบิดเด็ดขาดนะครับไม่นั้นชิบหายแน่นอน โอ้โห มาอีกแล้วไอ้ตัวหวนใหญ่ หวนใหญ่ได้ไงเนี่ยเออเอาไปแล้วและแล้ว wave สุดท้ายก็มาถึงแล้วนะฮะตอนนี้ wave สุดท้ายจะไหวหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับมา สู้กลางสายฝนเปิบระเบิดไป เออตูบตามไป โอ้มันเอาไปอีกแล้วอ่ะ เออเอาหน่อยสู้หน่อย เทานัดไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยไว้ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมวางวางไปก่อนแล้ว ปึ๊บปั๊บอ่าด้านบนตายห่าหมดแล้วนะครับเหลือแค่ด้านล่าง ล่างเป็นยังไง ด้านล่างอีกกี่ตัววะเนี่ยดูไม่เห็นนะครับ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับ ได้มาแล้วได้ถ้วยเลยครับเออเราได้ถ้วยนี่นะครับผมเราก็สามารถสะสมถ้วยได้อีกหนึ่งอันแล้วนะ และเราก็ปลดล็อกได้อีกหนึ่งแล้วนะครับ มันคืออะไรนี่ Seeing Star เลยครับโอ้ด่าน star นะและต่อไปนะผมเหมือนเดิมฮะเราก็มาในด่านตีไหกันบ้างนะครับความมันอยู่ที่ตีไหนี่เองลุยดูสิครับด่านนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับเอามาจากบนก่อนดีกว่านะครับเนาะเออเทานัดเหรอ เทานัดไว้ ด้านล่างก่อนนะครับกันเอาไว้ซอมบี้โอ้ โอ้ไอซอมบี้ตัวนั้นมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทอนัดมาเลยนะครับ ไม่ได้แล้วอันนี้ไฟไว้ตรงนี้ก่อนปึ๊บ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 โอ้โห มากัน มากันเตลิดเปิดเปิงนี่ตึ๊บไปเลยเออ เท่านัดหน่อยเท่านัดหน่อยเออชิบหายแล้วมันข้ามไปแล้วชิบหายเออเออเอาหน่อยเอาหน่อยไหนวะโอ้โหไปแล้วชิบหายกูแพ้เลย <laughs> เดี๋ยวรอกูหน่อยเออแพ้ไป มันเข้าบ้านได้แล้วนะครับ โอ้โหกูสร้างได้ของกูเอาใหม่ เออเข้าไปแดกแล้วรอบนี้นะผมเมื่อกี้ผิดพลาดไปนะรอบนี้เราต้องเอาใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับนี่วางไว้ก่อนเลยสามหัวไปนะครับมาสองหัวไว้ด้านบนก่อนนะครับนี่ยิงไปก่อนเลยทีละตัวนะครับต้องมาทีละตัวไม่งั้นไม่ได้นะเออเรียบร้อยไปแล้วมาอีกหนึ่งนะผมไอ้นักกระโดดข้ามเหรอนี่เร็วยิงเอาให้ตายเออเอาให้ตายเอ้ยเป็นไงเป็นไงมึงตายห่านะครับโอเคตัวนี้อีกหนึ่งนะครับ เออเอาไปเลยมาแล้วอีกหนึ่งตรงนี้ก็แล้วกันนะผมเปิบไป ดีมากดีมาก ไว้ตรงนี้นะครับผมอ่า โอเคมาแล้วนะครับนักกระโดดนักกระโดดเหรอนี่ต้องเจอยิงเข้าไปนะครับ โอ้โหเมื่อกี้กูรีบกดเกินไปใช่ไหมเอาให้ตายเลยเออเอ้ยดีมากมาอีกหนึ่งนะครับผมบักเติมนี้ไว้ก่อนโอ้เทานัดเหรอเทานัดไว้ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งสองนี่ เปิ๊บมา ไฟไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเปิ๊บเปิ๊บโอเคน่าจะไม่มีปัญหานะครับตรงนั้น อ่า ไฟไว้เลยเออเอ้าบักตึบหายชิบหายแล้วลืมดู ไม่กอดนี่มันต้องใช้บักตึบตรงนี้นะครับนี่ ยิงไปก่อนเร็ว สองพูดไว้เลยอันนี้ไฟไว้อีกหนึ่งนะครับไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยเปิ๊บมาไฟไว้ตรงนี้เลยนะครับโอเค ยิงเร็ว เร็วช่วยกันยิงเออนี่เตานัดไว้อีกนะครับ กันเอาไว้เลยระเบิดชิบหายมาเลยนี่ตุ๊บไป เออเรียบร้อยนะครับเออสองพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับช่วยกันยิง มันเลยมันเลยฮะเออด้านบนไปแล้วอ่ามึงกระโดดข้ามไม่ได้แล้วสินี่ตึบเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ด้านล่างโอเคสองหัวมาแล้วหนึ่งนะครับ ไฟก็มาแล้วหนึ่งโอเคกระโดดไม่ได้ใช่ไหมที่ไม่ไม่ได้ก็ยิงไปเลยนะครับ เออเออ เออเออเรียบร้อยมาแล้วอีกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอ้ยเหลืออีกสองตัวนี่โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วเหลือตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอ้ยไหมเนี่ย เท่านัด เท่านัดเอาหน่อยเออ เออ <laughs> ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวอึ๊บยิงช่วยกันยิงเร็ว เร็วโทนัสนะครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ดูซิว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผมเร็วโทนัสแบะแล้วเอ้ยหัวหลุดแล้วนะครับหมวกหลุดแขนหลุดเรียบร้อยโอ้โหจะหายใจคว่ำนะครับ ผ่านมาได้เว้ยเฮ้ย เจ๋งเป้งนะและเราก็ได้ถ้วยมาแล้วอีกหนึ่งอันนะครับ อร่อยได้ถ้วยมาแล้วครับผมมันคือ trophy นะ อ่าเลเวลถัดไปนะครับปลดล็อกแล้วนะครับผมเราก็มารดน้ำให้กับ น้องตังกันอีกนะผมนี่หนึ่งสองสามสี่ไปเลยสี่ต้นนะผมอ่า สี่ต้นไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดี
บายบายจุ๊บจุ๊บ